สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนอาชีพเป็น Elemental Master กันนะครับ ต้องมี base level สองร้อย level Job เจ็ดสิบ ก็ใช้ skill point ให้ครบนะครับ ก็อย่าลืมสร้างปาร์ตี้ด้วย เตรียมของอย่างหนึ่งนะครับ เป็นใบชุบนะครับ Yggdrasil Leaf จะเปลี่ยนเป็น Elemental Master จะต้องผ่าน Main Quest สิบหกจุดหนึ่ง สิบหกจุดสอง สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ก่อนนะครับ ถ้าใครไม่มีเวลา เดี๋ยวพาไปใช้ใบข้าม quest ก่อนนะครับ ไปกันครับ คุยกับวาไคลี่ครับ อันที่สามนี่เป็นซื้อใบ Episode Clear Ticket นะครับ Episode สิบหกจุดหนึ่ง สิบหกจุดสอง นี่ใช้มะละกอหรือว่า Silver Vine เนี่ยสองกล่องนะครับ ยี่สิบ ผล ส่วน Episode สิบเจ็ดจุดหนึ่ง กับ สิบเจ็ดจุดสอง ก็ใช้อย่างละหนึ่งกล่องนะครับ หรือว่าอย่างละสิบผลนะครับ มาดูวิธีการใช้ครับ ก็คุยกับวาไคลี่ครับ เลือก episode ที่เราจะเคลียร์ครับ อย่างผมนี่เคลียร์ตั้งแต่ episode สิบหก เลยนะครับ ยังไม่สำเร็จเลยสักอย่างครับ กดอันที่สองนะครับ ดำเนินการเคลียร์ นี่ก็ครั้งเดียวก็ได้ทั้ง สิบหกจุดหนึ่ง แล้วก็ สิบหกจุดสอง เลยครับ วีครั้งหนึ่งครับ แล้วก็เลือกข้อที่สองนะครับ ใช้ episode สิบเจ็ด เคลียร์ ticket แล้วก็เลือกอันแรกนะครับ Illusion เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ยังไม่สำเร็จเลย แล้วก็ตอบข้อสองครับ ดำเนินการเคลียร์ episode โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ เคลียร์หมดแล้ว เราจะไปเริ่ม quest กันที่เมืองกิฟเฟนนะครับ ที่หอคอย อย่าลืมเอาใบชุบมาด้วยนะครับ อันนี้ไว้สำหรับเริ่มทำ quest สิบเจ็ดจุดสอง นะครับ จะต้องไป map สิบเจ็ดจุดสอง ด้วยเหมือนกัน ให้เรามาที่เมืองกิฟเฟนนะครับ แล้วก็เดินขึ้นหอคอยไป ชั้นบนสุดเลย ให้คุยกับเอลมาครับ เมื่อคุยกับเอลมาเสร็จนะครับ เอาเราเดินขึ้นไปคุยกับคีรันครับ แล้วก็คุยกับเอลมาอีกทีหนึ่งครับ เขาจะให้เราไป map Magic Power Plant นะครับ เป็น map ทางที่จะไป map สิบเจ็ดจุดสอง นะครับ Warmood Mansion ไปกันครับ ให้เรามา map อี ไอ เอ็น underscore file ศูนย์สาม นะครับ แบบนี้นะครับ ก็เข้า warp ไป ให้เรา teleport ไปจุดแดงบนนี้นะครับ เมื่อมาถึงให้เข้า warp ไป ให้เรา teleport ไปจุดเหลืองขวาบนนี้นะครับ เอ็น พี ซี Quest เนี่ยครับ ให้คุยกับลูกกี้สองครั้งครับ ครั้งที่สองครับ เขาจะ warp เรามาด้านใน ให้เรา teleport ไปตรงจุดเหลืองๆนี้นะครับ นี่นะครับ เอ็น พี ซี Quest ให้เดินเข้าไปใกล้ๆครับ กดสำรวจ ตรงนี้เราจะต้องใช้ใบชุบแล้วนะครับ คุยอีกหนึ่งครั้งครับ เขาจะเอาใบชุบเราไปแล้วนะครับ ก็ให้เราเดินไปทางจุดแดงซ้ายนี่นะครับ เข้า warp ไป ก็จะมี dialog ข้อความขึ้นมาครับ คุย เมื่อมาถึงตรงนี้เรามาถึง map Magic Power Plant หนึ่งแล้วนะครับ ให้เราวิ่งมาตรงกลางนี่นะครับ จุดเหลืองๆนี้นะครับ นี่นะครับ เอ็น พี ซี Quest เมื่อมาถึงให้คุยกับ Stone Full of Magic ครับ เขาจะให้เรากำจัด Mon Spell Eradicate Dollar กับ Release Spell นะครับ อย่างละสิบตัว ก็กำจัดในแมปนี้ได้เลย เสร็จแล้วหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ กลับไปส่ง quest กับเขาครับ คุยครับ เขาจะให้เราไปหอสมุดนะครับ วามูดแมนชั่นนะครับ ให้เราวิ่งไปตรงจุดแดงบนนี้นะครับ ให้คุยกับแอลครับ เขาจะ warp เรามาในบ้านของ map สิบเจ็ดจุดสอง นะครับ Mermood Mansion ให้คุยกับลาเซสครับ ให้เราคุยกับทามารีนครับ คุยกับแอดมินอัลป้าครับ คุยกับแอดมินอัลป้าอีกทีครับ แล้วก็คุยกับทามารีนครับ ให้เดินลงมาข้างล่างครับ คุยกับฟอนเทียครับ แล้วก็ไปหอสมุดนะครับ ทางด้านขวา เดินเข้า warp ครับ คุยครับ เมื่อเข้ามาแล้วให้เราไปจุดเหลืองที่สองนี่นะครับ นี่นะครับ เอ็น พี ซี Quest คุยครับ เขาจะให้เรากำจัด Roaming Spellbook นะครับ ในนี้ สิบ เล่มครับ โอเค เมื่อครบแล้วก็กลับไปส่ง quest กับเขาครับ คุยครับ อย่าลืมสร้างปาร์ตี้นะครับ คุยกับเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาจะ warp ส่งเรามาที่ห้องเปลี่ยนอาชีพนะครับ ให้คุยกับยุบ คุยอีกครั้งครับ ตอบหนึ่งเพื่อสร้างดันครับ เมื่อได้คิวแล้วคุยอีกครั้งครับ ตอบสองนะครับ เพื่อเข้าดัน เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้คุยกับยุบครับ รอ เอ็น พี ซี คุยกันครับ ให้เราเดินไปทางขวาครับ ให้เรากำจัด monster ก็ทำลายผลึกหินครับ โอเค เมื่อกำจัด monster แล้วก็ทำลายผลึกหินแล้ว รอ เอ็น พี ซี คุยกันครับ ให้เราเดินออกมาครับ แล้วขึ้นไปด้านบนซ้าย ให้เรากำจัด monster แล้วก็ทำลายผลึกหินครับ เรียบร้อยครับ รอ เอ็น พี ซี คุยกันครับ เมื่อเขาคุยกันเสร็จก็จะ warp เราออกมานะครับ ให้กดทำลาย dungeon เดินขึ้นด้านบนมาครับ คุยกับ Guild Master เรียบร้อยครับ เปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ